ตลาดจิงโจ้มันคืออะไรที่สำคัญเราจะทำกำไรกับตลาดแบบนี้ได้ยังไง สวัสดีครับผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับหรือโค้ชลักนะครับแอดมินเพจนักลงทุนคริปโตแล้วก็เจ้าของ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor นะครับตลาดจิงโจ้หรือเดี๋ยวเด้งขึ้นเดี๋ยวเด้งลงแบบนี้เราจะทำกำไรกับมันได้อย่างไรล่าสุดได้ดูข่าวนะครับข่าวเศรษฐกิจเขาได้มีคำศัพท์นิยามใหม่ตลาดจิงโจ้มันคือตลาดอะไรทำไมมันถึงมาช่วงนี้ทำไมถึงนิยามคำนี้ขึ้นมาแล้วมันเคยมีมาก่อนหรือเปล่าแล้วที่สำคัญเราจะทำกำไรกับตลาดแบบนี้ได้อย่างไงช่วงนี้ก็โควิดเริ่มหายหมดแล้วแล้วก็ทุกคนก็เริ่มเปิดกลับมาแทบจะปกติแล้วแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับตัวผมเองผมเคยออกมาพูดไว้แล้วว่าตลาดการเงินต่อจากนี้จะเป็นยังไงให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปกับว่าเงินปลอมมันระบาดกำลังออกมาในช่วงนี้มันจะทำให้ตลาดไปถึงไหนได้ไม่เกินปี2ปีนี้จะได้เห็นตลาดอาจจะเป็นแบบลักษณะแบบจิงโจ้แบบนี้ไปอีกนานนะครับดังนั้นเรามารับมือกันว่าจะทำกำไรกับมันได้ยังไงคนที่เคยลงทุนในตลาดหุ้นเป็น asset นะครับไม่ใช่เป็นค่าเงินไม่ใช่เป็น forex เหล่านี้นะครับส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับตลาดที่มีเทรนด์หรือตลาดที่มันมีแนวโน้มชัดเจน ยกตัวอย่างตลาดที่เราเคยเจอกันบ่อยๆก่อนตลาดปกติที่เราเคยเจอกันบ่อยๆเวลาตลาดมันมีราคาเติบโตขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีย่อบ้างเล็กน้อยแต่ก็เติบโตระยะยาวมันดูเติบโตขึ้นเราเรียกตลาดนี้ว่าตลาดกระทิงตลาดกระทิงคือตลาดที่เหมือนกระทิงคือมันขวิดขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มีอีกตลาดหนึ่งที่ถึงขาลงของตลาดแล้วขาลงของตลาดก็ราคาโดยรวมค่อยๆไถลงไถลงต่ำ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 ลงอันนี้ลักษณะเหมือนการโจมตีของหมีทำท่าตะปบลงใช่ไหมแห่หมีตะปบลงมันก็เลยทำให้ราคาลงเรื่อยๆทีนี้มันเริ่มมา บัญญัติคำศัพท์ใหม่ตลาดจิงโจ้ ตลาดจิงโจ้เหมือนที่เราเจอในตลาดคริปโตกันบ่อยๆอยู่ราคานิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆดึงขึ้นไปได้วัน2วันตกลงมาเท่าเดิม ดึงขึ้นไปทีบวก5 5% 8% ตกลงมาเหมือนเดิม อันเนี้ยมันเลยเกิดคำศัพท์ที่ว่าตลาดจิงโจ้แต่มันไม่ได้เกิดในตลาดคริปโตอย่างเดียวไง มันไปเกิดในตลาดหุ้นสหรัฐมันไปเกิดในตลาดหลักทรัพย์อื่นๆทั่วโลกทำให้คนเริ่มสนใจว่ามันมีกระเด้งขึ้นลงและเร็วแบบนี้เกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับแต่ที่ไหนได้ชาวคริปโตรู้จักกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วตลาดที่มันแบบ เด้งขึ้น8ชั่วโมงเด้งลงเด้งขึ้น 3% 8 ชั่วโมงเด้งลง 5% มันกระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งอย่างนี้แล้วเราจะรับมือยังไงเพราะผมมั่นใจว่า Cryptocurrency ก็จะต้องเจอตลาดจิงโจ้แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตลาดมันใหญ่พอนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันก่อนว่าทำไมมันถึงเกิดตลาดจิงโจ้ได้ ตลาดจิงโจ้แบบนี้มันเกิดจากสิ่งหนึ่งอย่างที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า volatility การแปรผันอย่างรวดเร็วของเม็ดเงิน ถ้ามันอยู่ๆมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาในตลาด กระแสเงินใหม่ กระแสเงินสดใหม่ๆ เข้ามาในตลาด จากการที่แบบคนอั้นเงินไว้นานเก็บเงินเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วอั้นไม่ไหวแล้วปล่อยมาพรวดออกมาทีเดียว มันเงินมันก็จะดีดขึ้น แต่สภาพตลาดไม่ได้รองรับความเป็นจริง ไม่เศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้นจริง แต่มันมีเงินเหลือ มันก็เลยดีดขึ้นพรวด แล้วมันก็ไหลลง ดีดขึ้นพรวด แล้วมันก็ไหลลง แล้วมันก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆมันเกิดจากไม่ใช่แค่สถาบันองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่มันเกิดจากเม็ดเงินจากทั่วโลกค่อยๆปล่อยออกมาทีละจุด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 ทำให้ตลาดมันเด้งขึ้นแล้วก็เด้งลง เด้งขึ้นแล้วก็เด้งลง เด้งขึ้นแล้วก็เด้งลง ยังหาทิศทางชัดเจนไม่ได้ เหมือนอย่างปัจจุบันครับ มันมีคนมองได้สองแบบว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ พิมพ์เงินออกมาอย่างไม่จำกัด ยิ่งมีข่าวบอกว่าจะ QE อย่างไม่จำกัดขั้นต่ำถึงกลางปีหน้า คนก็ยิ่งโหแล้วระบบเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง มันจะไปรอดจริงเหรอ หรือว่ามันจะเศรษฐกิจราคาฟื้นทั้งหมด หุ้นฟื้นทั้งหมดจริงหรือเปล่า เงินจะไหลเข้าทองคำจะไหลเข้า Bitcoin จะไหลเข้าทุก ๆ ทรัพย์สินจริงหรือเปล่า คนไม่มั่นใจ พอคนไม่มั่นใจก็ ไม่เอาเงินตามเข้าไป ทีนี้เรามากลยุทธ์ว่าเราจะรับมือกับมันยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ตลาดจิงโจ้อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้คือ สภาพเม็ดเงินเข้ามา แต่สภาวะตลาดไม่เปลี่ยนแปลง มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าในระยะยาวที่มากพอ ทิศทางของตลาดจะยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ ทีนี้ถ้าเราดูในตลาดที่เกิดเหตุแบบเด้งไปเด้งมาแบบนี้บ่อยๆ ปัญหาของตลาดจิงโจ้ที่จะทำให้เกิดกับนักลงทุนรายย่อยหรืออย่างพวกเราทุกๆคนคืออะไร อย่างแรกคือ เวลาเราซื้อพอมันขึ้นใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วซื้อแล้วปุ๊บ แล้วมันก็ทิ้งดิ่งลง ทำกำไรไม่ได้ทำกำไรยาก เพราะเราไม่รู้ว่าตกลงแล้ว ราคามันทำเทรนหรือว่ามันทำทิศทางชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงให้ราคาขึ้นหรือราคาลงกันแน่ อันเนี้ยพอเราไม่รู้ทิศทางที่ชัดเจนทำให้เราทำกำไรยาก ข้อ 2 เพราะมันสวิงไปสวิงมาสวิงไปสวิงมา ข้อเสียของที่จะเกิดขึ้นกับเราอีกหนึ่งอย่างหนึ่งคือ เราจะเสียค่า fee หรือค่าเทรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บางทีกำไรได้แค่ 0.5% ค่า fee ค่าเทรดในประเทศไทยก็กินเข้าไปหมดแล้ว 0.5% ก็ไม่คุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งพอตลาดมันเด้งไปเด้งมาแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนักลงทุนทุกคนครับ เครียดครับ เครียดมากๆ เครียดมากๆ เพราะว่าเราเดาทางไม่ออกเลย เราไม่มีทางรู้เลยว่าราคามันจะไปทางไหน เราจะ ไอสิ่งที่เราประเมินไว้มันถูกทางหรือเปล่าก็เลยบอกยากเข้าไปอีก นะครับทีนี้นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นจากตลาดจิงโจ้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนักลงทุนแล้วเราก็เก็บกำไรกับมันยาก ทำกำไรกับมันไม่ได้อีกเวลาผมเจอตลาดแบบนี้สิ่งที่ผมจะใช้แล้วก็ผมไป search มาว่าตลาดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไงนะครับอย่างแรกที่สุดเลยครับเพราะปัญหาที่เราใช้คือเรามองภาพเล็กเกินไป เพราะเรามองเวลาเราเทรดเวลาเราลงทุนเรามองด้วยภาพที่เล็กเกินไปบางคนเจอภาพราคาดีดไปดีดมาแบบนี้มึนงง เราอาจจะใช้ time frame 1 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง ดูแล้วโหทิศทางราคาอยู่ๆก็ดีดขึ้นอยู่ๆก็ดีดลงพอ time frame เล็กมากเรามองไม่เห็นเทรนด์หลักจริงๆถ้าเรามองไม่เห็นเทรนด์หลักมันจะเป็นเส้นดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นดีดลงตลาดถึงคนส่วนใหญ่จะบอกว่า time frame 4 hour แล้วมันใหญ่แปลว่ายังใหญ่ไม่พอ ต้องลองดูให้ชัดลองซูมภาพออกมาให้กว้างกว่าเดิม time frame 4 ชั่วโมงยังรู้สึกว่ามันยังจิงโจ้มันยังเด้งอยู่ออกไปรายวันเลยออกไปรายเดือนเลยออกไปให้มากกว่าเดิมนะครับสมมุติถ้าเราดู time frame สัก30 นาทีซึ่งบางคนเทรดอ่ะ จะเห็นเวลามันเด้งโอ้โห จิงโจ้เด้งกันตลอดเลย เนี่ย ขึ้นกันขึ้นลงกันที 3% 5% เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกยากพอเห็นเฮ้ยเราดูยากอ่ะ ดู5 นาทีดูยากดู30 นาทียังดูเด้งไปเด้งมายังดูไม่ออกลองออกไป4 ชั่วโมงสิ ลองออกไปวันสิ ลองไปดูปัจจัยลองไปดูซิว่าราคาทิศทางแนวโน้มหลักมันเป็นยังไงอันนี้ไอ้ที่เส้นผมตีไว้อย่าเพิ่งประเมินว่า ผมใบ้หวยว่าไปทางนี้นะลองไปดูภาพใหญ่ซิว่ามันถึงจุดกลับตัวหรือยังเฮ้ยมันไม่สร้าง high ใหม่แล้วแต่มันสร้าง lower high ใหม่มันสร้างสูงที่ต่ำกว่าเดิมทิศทางมันเริ่มชัดขึ้นมันเริ่มชัดขึ้นซูมเอาออกมาใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปหลงกับมันซูมเอาออกมาดูมันภาพใหญ่ๆไว้นะจ๊ะนั่นคือข้อ1ซูมออกมา ถ้ายังดูไม่ออกอีกแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่เรียกว่าเส้น EMA เส้น EMA ในที่นี้ผมใช้นั่นคือข้อที่2นะครับข้อที่2ลองใช้เส้น EMA ดู แต่เส้น EMA ที่คุณจะใช้ไม่ใช่ใช้แค่เส้นเดียวผมแนะนำให้ใช้ถึง 3-4 เส้นขึ้นไป นะครับเส้น EMA มีอะไรบ้างแนะนำเส้นที่1 20เส้นที่2 50เส้นที่3 100และเส้นที่4 200ถ้าผมอยากจะขออนุญาตแนะนำคือใช้ประมาณ4 hour แล้วคุณดูเส้นของมันว่าดูเส้นของมันว่าเส้นของมันเนี่ยมัน ไล่เรียงลำดับกันดีไหมอย่างของผมเส้นที่เร็วที่สุดของผมสีแดงและช้าที่สุดของผมสีเขียวแดงส้มเหลืองเขียว แบบเนี้ย มันไขว้กันไปมาไขว้กันไปมาตลอดแบบเนี้ยแสดงว่ามันไม่มีทิศทางชัดเจน มันกำลังบอกว่าเฮ้ยทิศทางกำลังไม่ชัดเจนกำลังจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงแบบเนี้ยตลาดอย่างเนี้ยคือจิงโจ้แน่นอนคุณซูมเอาออกไปอีก คุณจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า เฮ้ยค่าเฉลี่ยมันจากสูงสุดมันเริ่มค่อยๆบีบกันแล้วนะ มันค่อยๆเริ่มบีบลงนะมันมีโอกาสที่กำลังจะเปลี่ยนทิศทางลงหรือเปล่า พูดง่ายๆคือถ้าตลาดจิงโจ้อยู่ตลาดแบบมันเด้งไปเด้งมาอยู่ซูมเอาออกมามาดูเส้นค่าเฉลี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นค่าเฉลี่ยมันเรียงตัวกันสวยงาม เรียงตัวกันสวยงามยังไงอันเนี้ยของผมแดงแดงส้มเหลืองเขียวเห็นไหมตรงเนี้ยแดงส้มเหลืองเขียวเป็นสายรุ้งเลยเป็นสายรุ้งเลยแบบเนี้ยคือทิศทางมันกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แบบนั้นเหมือนกันลองย้อนกลับไป เมื่อมันแดงส้มเหลืองเขียวแบบนี้ณจุดนี้ แดงส้มเหลืองเขียวถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะครับมันเป็นวิดีโอย้อนกลับไปดูได้อยู่แล้ว อันนี้คือเทคนิคในการดูเทรนที่ผมเอามาใช้ตลอดนะครับใช้ Multi EMA แล้วก็ใส่เข้าไป4อัน20 50 100 200เมื่อมันเรียงประมาณสัก time frame 4 hour หรือว่า time frame day ขึ้นไปคุณจะเริ่มเห็นเทรนชัดเจนแทนที่มันจะเป็นจิงโจ้ในความรู้สึกคุณคุณจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นกระทิงหรือมันจะเป็นหมีกันแน่นะครับหรือว่ามันจะเป็นหมีกันแน่ก็ลองดูกัน นะครับอันนี้จะเริ่มเห็นเทรนแต่การเห็นเทรนตรงนี้ไม่ได้บอกว่าราคามันจะไปตามเทรนเสมอไปลองดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะอย่าเชื่อแค่เทรนอย่างเดียวต่อไป อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณปลอดภัยขั้นที่3นะครับข้อ1คือให้ซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่ๆข้อ2หาเส้นค่าเฉลี่ยที่เรียงตัวกันสวยงามนะครับนั่นคือ2ข้อและข้อที่3ที่จะต่อไปที่จะทำให้คุณทำกำไรกับตลาด sideway ได้คือพูดง่ายๆหลังจาก2ข้อแล้วพอเห็นเทรนด์แล้วสิ่งที่คุณต้องทำตามคือ follow the trend ครับ ตามเทรนด์ไปครับ อย่าสวนเทรนด์เทรนด์ใหญ่บอกว่าขึ้น คุณก็ซื้อขึ้นเทรนด์ใหญ่บอกว่ากำลังย่อตัวลงคุณก็ซื้อย่อตัวลงเพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า risk reward risk reward คืออะไรคือโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้สูงมากขึ้น ถ้าตราบใดก็ตามที่คุณตามเทรนด์มันมีโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้มากขึ้นนะครับข้อที่3คือเมื่อตลาดมัน sideway หรือตลาด kangaroo แบบนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำ แทนที่คุณจะเทรดปกติเทรดเลขกลมๆไม้ละ 10,000 บาท คุณลองย่อขนาดล็อตหรือขนาดที่คุณใช้เทรด ลงมา ลงสัก 50% ก่อน ลงสัก 10% ก่อน เอาไปให้คุณรู้จากตลาดช่วงนี้ก่อน เมื่อตลาดมันไม่แน่นอนมันไม่นิ่ง ปกติคุณทำกำไรได้วันละ 3,000 5,000 อย่าเพิ่งไปทำกำไรเยอะแค่เอาพอค่าข้าวกิน เพราะว่ากำไรที่เยอะก็มีความเสี่ยงเยอะ คุณกำไรวันละ 3,000 5,000 บางทีถ้าคุณเสียก็เสียวันละ 3,000 5,000 เหมือนกัน เมื่อมันดีด ดังนั้นย่อขนาดของการลงทุนของคุณ แทนที่จะลงวันละหมื่น ลองลงไม้ละพันดู แล้วกำไรสัก300 500ไม่เสียหายหรอก กำไรน้อยหน่อย กำไรน้อยหน่อย แต่คุณจะได้ความปลอดภัยในช่วงนี้ ในช่วงที่ตลาดยังไม่เลือกทาง ในภาษาการเป็นเทรดเดอร์จริงๆเขาเรียกว่า no trade zone เลยด้วยซ้ำ คือเมื่อตลาดมันเข้าสู่ปลายจุดที่กำลังจะเลือกทาง คุณไม่ควรจะเลือก ไม่ควรจะเทรด แต่คุณต้องรอมาสู่ข้อที่ 4 มาสู่ข้อที่ 4 ลงเงินก้อนเล็กๆ จนมั่นใจ จนมัน break out จนมันเลือกทางชัดเจน แล้วคุณค่อย follow trend ค่อยซื้อตามเทรนด์ ซื้อสมมติราคามันวิ่งมา วิ่งตุ๊ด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 แล้วมันบีบเข้ามาเรื่อยๆบีบเข้ามาเรื่อยๆ เจอสามเหลี่ยมแล้ว ตอนใกล้ๆแถวเนี้ย คุณไม่ควรจะลงเยอะ คุณไม่ควรจะลงทุนเยอะใกล้ๆตอนสามเหลี่ยม สิ่งที่คุณควรทำคือลงไม้เล็กลง แต่รอให้มัน break trend ตรงนี้ครับ ให้ตีเส้นให้เห็นดูว่า เฮ้ย มันราคามันไม่สูงกว่าเดิม ข้างล่างมันก็ยกขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยกขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ตรงใกล้ๆแถวเนี้ย โซนแถวๆเนี้ย ยังมองไม่เห็นปลายต่อไปเนาะ ไอ้ตรงปลายต่อไปเนี่ย ผมแรงเงาให้ดู ก้อนนี้ ก้อนแถวๆเนี้ย 3-4 วันเนี้ย มันจะเป็นลักษณะเด้งไปเด้งมา สีไม่เข้มอีก มันจะเป็นสีไม่เข้ม เป็นสีเข้มๆ โอเค แถวแถวเนี้ย ส่วนใหญ่เขาไม่เทรด มันจะเด้งไปเด้งมา เด้งเด้งเลือกทาง เลือกทางไม่ได้สักที สิ่งที่คุณควรทำจริงๆครับ ไม่ใช่พยายามจะไปเทรดเพื่อเก็บกำไรในช่วงนี้ ไม่ต้องพยายามไปเทรดเลย ลงไม้เล็กๆ ลงไม้เล็กๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันทะลุหรือเลือกทาง เมื่อใดก็ตามที่มันทะลุหรือเลือกทาง คุณซื้อตามเลย คุณอาจจะเลือกทั้งสองฝั่ง ซื้อทั้งสองฝั่ง ทั้งขาขึ้นและขาลง แต่ย้อนกลับไปคลิปที่แล้วเราพูดเรื่องเครื่องมือที่ทำให้นอนหลับนะ คือ stop limit เมื่อมันเลือกทะลุแนวปุ๊บ คุณก็ stop บอกว่าราคาเท่านี้ อ่ะ สมมุติ 9,600 แล้วคุณก็ซื้อ follow ตาม Stop buy follow ตามจาก 9,600 ไล่ขึ้นไปเนี่ยทะลุ high เดิม 9,700 อ่ะทะลุ high เดิมพุ่งปรี๊ดเข้าไป ตรงนี้คุณก็ทำกำไรแบบนี้ได้ นะครับ พูดง่ายๆคือ ลงไม้เล็กๆ ในช่วง no trade zone ลงไม้เล็กๆ ในช่วง no trade zone เสร็จแล้วค่อยไปลงไซส์ปกติ ค่อยไปลงไซส์ปกติตอนมัน break out นะครับ ทำไมต้องลงไม้เล็ก มันมีเหตุผลอยู่ทำไมต้องลงไม้เล็กในช่วง no trade zone เพราะคุณจะรู้จักตลาด คุณจะตามตลาดเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของตลาด เพราะฉะนั้นไม้เล็กๆ จริง ๆ ไม่ใช่เน้นเพื่อเอากำไร แต่เพื่อให้คุณยังติดตามมันอย่างไม่หยุด เพื่อให้คุณรู้ว่าตลาดเนี่ยมันยังมีความ active อยู่ ไม่ใช่ตลาดมันหลับ และตัวคุณก็จะไม่หลับไปพร้อมตลาดด้วย และคุณไปตั้ง ไม้ใหญ่ไม้ปกติของคุณตามการ break out ของมัน ตามการ break out zoning ของมัน เพื่อทำกำไรจริงจัง ไม้เล็กมีไว้อะไร มีไว้เพื่อให้รู้จักเพื่อให้ติดตามตลาด ส่วนไม้ใหญ่ หรือก้อนเงินก้อนใหญ่เพื่อไว้ใช้ในการเก็บกำไร 4 กลยุทธ์ที่แนะนำไปคือ 1. ขยายภาพใหญ่ออกมา 2. ใช้ EMA เข้าช่วย 3. ลงไม้เล็กในช่วงที่มันไม่เลือกทางช่วงมันกระเด้งไปกระเด้งมากระเด้งไปกระเด้งมา และ 4. ลงไม้ใหญ่เมื่อมันเลือกทางชัดเจน ลงไม้ใหญ่เมื่อมันเลือกทางชัดเจน นี่คือ 4 กลยุทธ์ที่จะทำให้คุณทำกำไร ในตลาดที่ แคนการูในตลาดที่เป็นจิงโจ้และเลิกเมื่อมันเลิกเป็นเมื่อไหร่ คุณก็ฟัน เก็บกำไรให้หมด เก็บกำไรให้อิ่ม ผมแถมให้อีกข้อหนึ่ง เมื่อมันเลือกทางแล้ว อย่าลืม ตั้ง lock in profit ไว้ด้วย lock in profit คือ trailing stop trailing stop คืออะไร คือเมื่อมันกำไรมันวิ่งไป อย่าลืม ตัดขายเมื่อไม่ให้ขาดทุน ย้อนกลับไปอันเมื่อกี้ใหม่ โอ้ นี่แถมหลายเรื่องมากเลย คุยกันไปแล้วแถมเรื่องไปเรื่อยๆ เมื่อมันเด้งขึ้นไปจากตรงนี้ กราฟเก่าเนี่ยแหละ เมื่อมันเด้งขึ้นไปจากนี้ เห็นไหมมันตั้งขึ้นสูงปรี๊ดเลย สิ่งที่คุณต้องทำที่จะทำให้คุณไม่ขาดทุน สมมุติคุณซื้อเข้าที่ 9,700 ประมาณนี้เนาะ คุณซื้อ ผม ตีเส้นนี้ก่อน นี่คือราคาที่คุณซื้อเข้าใช่ไหม ถ้ามันอยู่ๆมันทิ้งไหลลงมาแบบนี้แปลว่าคุณขาดทุน จริงไหมแปลว่าคุณขาดทุน ไหลลงไปตรงนี้นี่คือคุณขาดทุนกำไร ไม่ใช่ขาดทุนกำไรขาดทุนเลยอะ สิ่งที่คุณควรทำเมื่อมันกระโดดข้าม gap แบบนี้ไป สมมุติคุณเทรดอยู่ 30 เฮ้ย ผมบอกนะว่า time frame ของแต่ละคนที่ใช้เทรดแต่ละคนแตกต่างกันนะ ผมอาจจะถนัด 4 hour เพราะว่าผมต้องการที่จะไม่ดูบ่อยมาก สัปดาห์หนึ่งดูครั้งสองครั้งนะครับ สมมุติคุณเทรด 30 นาที 30M ถ้าคุณซื้อตอนเบรกตรงนี้ซื้อเข้า แล้วก็พอถึงตรงนี้แล้วคุณไม่ออกคุณขาดทุน สิ่งที่คุณควรทำคือไล่ตามเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไป ตั้ง trailing stop เมื่อทำกำไรได้แล้วสิ่งที่คุณควรทำคือล็อกเนี่ย อันนี้คือต้นทุนคุณใช่ไหม คุณตั้งล็อก profit ไว้ สมมุติคุณไล่ขึ้นมาทุกๆทุกๆ4ช่อง ทุกๆ2ชั่วโมงคุณไล่ขึ้นมาเป็น 9,850 ประมาณนี้ตามเส้น 55 ไล่ขึ้นมา ตามเส้น 50 ขึ้นมาเรื่อยๆ 50 ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอถึงจุด คุณก็ตั้ง trailing stop ไว้ เมื่อมันถึงตัดเส้น 50 สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะล็อก profit ไว้ตั้งแต่เส้นนี้ ตั้งแต่เส้นนี้จนถึงเส้นนี้ เป็นเท่าไหร่ เนี่ยพอมันมาชนเส้นปุ๊บ คุณก็จะได้อย่างน้อย 2%โดยยังไม่คูณ leverage ที่คุณใช้ เอาไว้เป็นของแถมข้อที่ 5 ละกันนะครับ คืออย่าลืม lock in profit ด้วยกำไรเท่าไหร่คุณก็คูณเข้าไปนะครับ นั่นคือข้อสุดท้ายที่จะทำให้คุณถือกำไรในตลาดที่มันจิงโจ้เด้งไปเด้งมา แบบนี้ได้ทำตัวซะน่ารักเลยจิงโจ้ แล้วคือมันเด้ง อย่าเด้งตามตลาด ตลาดมันจะเด้งไปยังไง อย่าเด้งตามตลาด มองภาพใหญ่มองภาพให้ออก เสร็จแล้วก็ทำกำไรกับมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะโหดร้ายหรือว่าตลาดมันจะ ไม่เลือกทางขนาดไหน นั่นคือ4+1 เทคนิคที่ผมให้ทุกๆคนไปเนาะ4+1 เทคนิคที่ให้ทุกๆคนไป ส่วนใครต้องการเทคนิคต้องการรู้เรื่องอะไรถามคำถามเข้ามา แล้วผมจะค่อยๆตอบคำถามทุกๆคนไปนะครับ ก็คาดหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับ หรือต่อเพื่อนของคุณ ก็กดไลค์กดแชร์ บอกต่อเพื่อนกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ใน Channel YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะการลงทุนของคุณนะครับ มันคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรัก ฝึกการซื้อเวลาให้ทุกๆวัน แล้วคุณจะมีเวลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์คิวแล้วถามคำถามหรือใน inbox ในคอมเมนต์ถามมาได้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกคำถาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกหัวใจ ขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ หวังว่าจะทำให้ทุกคนทำกำไร ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ